สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เต็งเต็งกี้ Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่หน้าโรงยิมที่ซ้อมวอลเลย์ของอ้อยค่ะ Burberry Academy นะคะ วันนี้เป็นวันซ้อมวอลเลย์ของอ้อยค่ะ อ้อยอยู่ที่คลับของ Spyker มา สิบ ปีแล้วค่ะ เป็นเกย์ volleyball คลับที่ใหญ่ที่สุดในกรุงลอนดอนแล้วก็ประเทศอังกฤษเลยค่ะ ใน ยู เค ด้วยเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งในแต่ละทีมในปีนี้นะคะ ก็มีเยอะมากเลยค่ะ ประมาณ แปดถึงเจ็ด ทีมนะคะ ซึ่งอยากทุกคนเข้ามาดูข้างในกันค่ะ ตามอ้อยเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะอ้อยอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง ก่อนที่เราจะเข้าไปดูการซ้อมวอลเลย์วันนี้ของอ้อยแล้วก็การไปดูพบเพื่อนๆที่เล่นวอลเลย์กับอ้อยวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเต็งเต็งกี้ก่อนนะคะ ถ้ากดอ้อยแล้วก็เข้าไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ามาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
จะเห็นจะเห็นอะไรในห้องน้ำหรือเปล่าคราวที่แล้วยังเห็นเลยนะแม่
โอ้ยเยอะแยะน่ากลัวจังเลย
งูเต็มไปหมด เอา
ถึงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วค่ะ เราไปข้างในสนามกันเลยนะคะ ว่าข้างในสนามเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อุ้ยเขากำลังประชุมกันอยู่พอดีเลยค่ะ อ้อยมาสายอีกแล้วค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ้อยก็มาสายเหมือนเดิมนะคะ เขาประชุมเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะก็คือเขามาข้างในนะคะ ภายในสนามก็จะมีทั้งหมด สาม สนามค่ะเพื่อนๆสนาม หนึ่ง สนาม สอง สนาม สาม นะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นเลเวลนะคะ ซึ่งตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ Advanced นะคะ Beginner แล้วก็คนที่พอเล่นได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอ้อยจะพาภาพไปดูภาพมุมสูงด้วยนะคะ ว่าเขามีเล่นไหนกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราประชุมเอ่อต่างๆนานาตลอดทั้งวีที่เราผ่านมาว่ามีผ่านอะไรกันมาบ้าง แต่ละทีมมีแข่งที่ไหนบ้างแล้วก็ชนะบ้างแพ้บ้างก็เอามาปรึกษากันเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เราประชุมกันเสร็จนะคะ ซึ่งภายในโรงยิมก็มีทั้งหมด สาม คอร์ตค่ะหนึ่ง สอง สาม ด้านหลังอ้อยเลยนะคะ ซึ่งแต่ละทีมก็จะแตกต่างกันที่ระดับแล้วก็เลเวลซึ่งแตกต่างกันนะคะ ซึ่งแต่ละเลเวลเขาก็จะเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะสวยๆอย่างอ้อยต้องอยู่เลเวลที่ Advanced Court ค่ะอยู่ทางด้านนู้นค่ะเพื่อนๆซึ่ง นี่คือบรรยากาศทั้งหมดภายในสนาม volleyball ที่อ้อยมาเล่น volleyball ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสองเพื่อนสาวของอ้อยนะคะมาจากญี่ปุ่นค่ะทักกูแล้วก็คาสค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แดเนียลค่ะ จากมาเก๊าค่ะ kiss me
Macau come. Oh, you kiss you, but then you kiss me.
หลังจากที่เราเล่นวอลเลย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินอาหารเวียดนามกันต่อค่ะ ซึ่งใกล้ๆกับสนาม volleyball ค่ะ ทุกคนก็ดื่มกันนะคะ อ้อยสั่งอันนี้ค่ะ เออปลาหมึกค่ะ กินด้วยกันนะคะ
I've got sixteen,
รีบอนเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงค่ะ แล้วชีก็
for you.
oh oh my god I like that
It's all the same.
อ๋อโอเค เขาให้ของขวัญจากฮ่องกงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรีบอน thank you ค่ะพี่สาว Oh my god ขอบคุณค่ะ main course มาแล้วค่ะ อ้อยสั่งไก่ทอดค่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะทักกู you have ไก่ทอด as well right
ไก่ทอด
ไก่ทอด
Nando's, Nando's,
and
Nando's.
Cash have what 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 you what are you having?
I don't know. Char grilled pork.
Char grilled pork. Oh, because you are pig, you eat pork. Okay, that's fine. Roberto, what you are you having?
Beef stew.
Beef stew.
Yummy, yummy. Libon, what are you having?
I'm going to have the salt and pepper squid.
Alright. Mm, yummy, yummy. อุ้ย scary one นะ <laughs> Scary one. แล้วเราก็มาดื่มกันต่อนะคะ ที่ผับที่เราเคยมานะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเปิด Prosecco ให้เพื่อนๆได้กินกันนะคะ เปิดยังไงล่ะเนาะ How to open? ค่ะทุกคน โอเค โอเค everybody cheers ดื่มค่ะ ขวดที่สองมาแล้วค่ะ ขวดที่สองมาแล้วค่ะ เปิดต่อนะคะ อันนี้ต้อนรับรีบอลกลับมาจากฮ่องกงค่ะ What? You want him?
Are you? It's already recorded.
<laughs>
Can I say?
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เปิดพร้อมกันนะคะ เปิดพร้อมกันค่ะ เปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะอ้าว
First one.